Hello สวัสดีค่ะทุกๆคน อันนี้นะคะอยู่ในเพจครูพลอยนะคะ วันนี้โบนัสนะคะก็มาเป็นพิธีกรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปรับนักเรียนที่อยู่ในคลาสสดครูพลอยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคะ เข้ามาไม่ผิดเพจนะคะ อันนี้เพจครูพลอยไพลินอินสปายค่ะ วันนี้นะคะ มีรอบสดนะคะ ใครที่ อยากจะมาก็ยังทันนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์หน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวโบนะคะกำลังจะไปหาพี่ๆนะคะที่มาเรียนคอร์สสดครูพลอยนะคะ วันนี้ต้องแบบว่าโชคดีมากๆเลย สวัสดีคุณนัท